รู้แล้วรวย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมและรายการรู้แล้วรวย รายการที่จะพาท่านมาสัมผัสกับเรื่องราวของผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจ และวิธีการที่จะสร้างอาชีพสร้างรายได้จากผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ วันนี้แขกรับเชิญคนพิเศษมีเรื่องราวมาฝากท่านผู้ชมครับ เรามาพบกับเธอกันเลยดีกว่านะครับ ผู้บริหารระดับ Paradise คุณลัดดาใบทองคำครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ต้องสอบถามนิดนึงเพราะว่าสินค้าที่เราเอามาวางอยู่ข้างหน้าเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์เมคอัพที่อยู่ในกระเป๋าของผู้หญิง
ค่ะ
เขาบอกผู้หญิงหลายๆคนพอเปิดกระเป๋ามาเนี่ยไม่ได้มีแค่สิ่งของเครื่องใช้ธรรมดาธรรมดาเรียกว่าอุปกรณ์แต่งหน้าบางคนเนี่ยมีครบเลย
ใช่ค่ะ
ก็เลยอยากจะถามคุณลัดดาว่าการที่ผู้หญิงเขาต้องพกพาอุปกรณ์ในการทำให้เขาสวยดูดีตลอดเวลาไปในกระเป๋าเนี่ยมันทำให้เรามองเห็นโอกาสทางการตลาดยังไงบ้างและ Giffarine เองเนี่ยก็มีเมคอัพอยู่เยอะแยะไปหมด
ค่ะ
เราเลือกชิ้นไหนมาเป็นตัวนำเสนอให้เขาอยากจะเอาไปพกติดกระเป๋า
ค่ะสำหรับเครื่องสำอางที่พกติดกระเป๋าเนี่ยอันดับแรกเลยต้องสะดวกแล้วก็ต้องง่ายในการที่จะพกพาด้วยเพราะผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ยก่อนออกจากบ้านเขาก็จะเมคอัพมาส่วนหนึ่งอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในกระเป๋าเนี่ยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เอาไว้เติมระหว่างวันนะคะก็จะเน้นว่ามีประโยชน์กับเขายังไงขอแนะนำเป็นตัวๆดีกว่านะคะอย่าง
ครับ ครับ คือผู้หญิงตอนออกจากบ้าน
ค่ะ
ที่หน้ากระจกเขาแต่งมาเต็มแต่แน่นอนที่สุดว่าไอ้ที่แต่งเต็มตอนเช้าเนี่ยจะให้อยู่ถึงเย็นสวยเช้งเหมือนตอนก่อนออกจากบ้านเนี่ยไม่มี
ใช่ค่ะจัดเต็ม ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเขาจะต้องเติมแต่วิธีการเติมหรือการดูแลเนี่ยของจำเป็นที่กิฟฟารีนมีลัดดากำลังจะเล่าให้ฟังนะครับว่ามีอะไรบ้าง
เติมระหว่างวัน ค่ะอันดับแรกเนี่ยที่ผู้หญิงควรมีในกระเป๋าก็คือแป้
ครับ แป้ง
งตลับนะคะก็คืออย่างดาเนี่ยดาเลือกที่จะแนะนำแป้งเอเดอร์ไวท์เพราะว่าตัวนี้เวลาที่เราเติมไปแล้วเนี่ยต้องบอกว่าผิวหน้าเราเนี่ยตอนเช้ากับตอนบ่ายเนี่ยความเครียดเกิดขึ้นระหว่างวันทำให้หน้าเราเริ่มหมองนะคะ
ครับ อืม
ดาเลือกแป้งเอเดอร์ไวท์มาใช้เติมระหว่างวันเพราะว่าเวลาทาไปแล้วนะจะช่วยทำให้หน้าเราสว่างขึ้นทันทีหลังจากที่ใช้และอีกสาเหตุหนึ่งก็คือเอเดอร์ไวท์มี
ครับ
SPF 30แป้งเอเดอร์ไวท์อะค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะเพราะว่าระหว่างวันเนี่ยเราเจอมลภาวะเยอะแยะเลยนะคะการเติมแป้งที่มีกันแดดก็ช่วยปกป้องผิวหน้าเราอีกชั้นหนึ่ง
อืม ครับ
นะคะก็เลยเลือกเป็นแป้งของ เอเดอร์ไวท์ SPF 30
แน่นอน เติมแป้งเนี่ยมันทำให้หน้าเรามันดูสดชื่นขึ้น
ค่ะ
นะครับไม่มันไม่เยิ้มอ่ะแป้งเอเดไวส์แนะนำละเพราะว่ามันทำให้หน้าใสด้วยเพราะตอนบ่ายๆหน้าเราจะหมองกว่าตอนเช้า
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับอ่ะผ่านแป้งไปแล้วต้องมีอะไรอีกฮะ
อันดับที่2เนี่ยที่ ผู้หญิงทุกคนควรจะมีใช่ไหมคะก็คือลิปสติก
ครับ
นะคะลิปสติกก็มีหลายๆรุ่นมีทั้งแบบแท่งแบบ palette ก็คือแบบตลับ
อืม ครับ
นะคะที่ชอบชุดนี้เพราะว่ามีหลากหลายสี
กามารัส
กัมมารัสตัวนี้ค่ะแล้วก็มีหลากหลายสีแล้วก็เป็นโทนสีที่สาวๆชอบสาวๆทันสมัยเนี่ยชอบมากตัวนี้ค่ะ
ครับ แปลว่าผู้หญิงเนี่ยเขาชอบ เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ
เปลี่ยนสีลิปสติกค่ะ
มันเป็นความไม่เบื่อไม่จำเจ
ใช่ ค่ะ
คือถ้าขืนมีสีเดียวไม่สนุกเขาก็ชอบซื้อเป็น
ก็จะจำเจ
palette พกไว้เลย
ค่ะ
เดี๋ยวเติมสีนั้นทีเดี๋ยวเติมสีนี้ที
ค่ะ
เรื่องปาก
เวลา ค่ะเวลาที่เขาจะเติมแต่ก็มีข้อโต้แย้งนะคะผู้หญิงบางคนบอกว่าชอบใช้แบบแท่ง
ครับ
นะคะสีเดียวไปตลอดอย่างที่อาจารย์เอกบอกมันเป็นการจำเจนะคะก็จะแนะนำให้ใช้
อืม
palette ไปเลย
ครับ
นะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยชอบคิดว่าตัวเองเป็นคนเรียบร้อยอะไรเงี้ยทาแต่ลิปสีอ่อนๆอะไรเงี้ยค่ะแต่พอกลับลุกขึ้นมาทาสีที่มันสีแดงสีส้มอะไรเงี้ยค่ะทำให้เขาดู
อืม ครับ
bright ดูสว่างขึ้นทำให้คนรอบข้างก็ทักทายเขาว่าเอ้ยสวยขึ้นนะอะไรเงี้ยค่ะตรงนี้ก็ช่วยได้
อืม ครับ อ่ะแป้งไปแล้วลิปสติกไปแล้วเราได้ผิวหน้าเราได้ริมฝีปากแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ตัวอื่นล่ะครับ
ก็จะมีตัวหนึ่งที่แนะนำก็คือเป็น blush on
ครับ
ตัวนี้ค่ะเป็น puff cheek blush on ของชุดเอเดอร์ไวท์
blush on นี่เขาเอาไว้ใช้ปัดแก้ม
ปัดแก้มค่ะ
ครับ
ค่ะระหว่างวันตัวนี้ดีตรงที่เจ๊ค่ะขอยก
ครับ
ตัวนี้นะคะเป็น blush on ที่พกพาง่ายเพราะว่า
อ่า
blush on เนี่ยปกติถ้าเราแต่งมาที่บ้านก็จะมีแปรงปัดแก้มใช่ไหมคะแต่พอมาใส่ในกระเป๋าเนี่ยการพกแปรงปัดแก้ม
อืม นี่เป็นสี
ค่ะการพกแปรงปัดแก้มก็จะเป็นเรื่องที่ยุ่งยากสำหรับผู้หญิงนะคะตัวนี้ดีตรงที่เขามีนะคะตัว
ครับ เดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้แปรงปัดกันแล้วเขาเอามาแต้มที่แก้มเลย
ค่ะ ครับ ใช้เป็นพับ
ค่อยๆลงทีละนิดอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ใช่ค่ะก็จะเป็นอะไรที่สะดวกนะคะมี2สีนะคะชมพูกับสีส้ม
ครับ ครับ
ก็พกพาสะดวกนะคะ
อ่า ครับอันนี้เป็นเรื่องของ
blush on
blush on
แก้มแล้วนะคะตัวต่อไปที่อยากให้มีนะคะแล้วก็สาวๆที่ชอบติดขนตานะคะก็คืออายไลเนอร์
ครับ อืม
ตัวนี้ค่ะแบ็คกำมะลัด black liner
ครับ
เพราะว่าสาวๆที่ชอบติดขนตาตอนนี้เป็นเทรนด์ใหม่นะคะสาวๆเขาชอบติดขนตากันนะคะบ่ายๆเนี่ยขนตาเริ่มหลุด
ครับ อ่าตัวนี้
นะคะ ก็ต้องติดขนตาใหม่ก็หยิบ
ครับ
liner มากรีดเพิ่มตัวนี้ก็จะทำให้ตาเขาสวยคมเหมือนเดิมตัวนี้ค่ะ
อืม ครับ เพราะฉะนั้นเราได้แป้งสำหรับเติมหน้าระหว่างวัน
ค่ะ
ลิปสำหรับเติมริมฝีปากระหว่างวัน blush on สำหรับการทำให้แก้มดูมีสุขภาพดีและก็มีเรื่องของตา
blush on ค่ะ
นะซึ่งโอ้โหสาวๆยิ่งอยู่ในช่วงมหาวิทยาลัยนี่
กรีดตา
ขอบตาเข้มมาเลยนะครับนี่พกสะดวกหมดเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่ะและ
ตัวสุดท้ายนะคะกระดาษซับมัน
ครับ ครับ
นะคะเพราะว่าต้องพกอยู่แล้วเพราะว่าระหว่างวัน น้ำมันจากผิวก็จะทำให้เราหน้ามันถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในห้องแอร์
ครับ อือฮึ
ก็จะมีความมันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากหน้าแก่
ครับ ครับ
นะคะก็ใช้พกกระดาษซับมันเพราะพอซับมันปุ๊บเนี่ยน่าจะดูใสขึ้นทันทีเลย
อืม
นะคะ
ความสนุกสนานในการนำเสนอผลิตภัณฑ์เหล่านี้ในชีวิตจริงเนี่ยเป็นยังไงบ้างฮะ
สนุกค่ะเพราะว่าเวลาไปขยายงานจริงๆเนี่ย
ครับ
มันความจริงมันก็อยู่ในกระเป๋าของเราเวลาเราไปจริงๆเราก็จะหยิบขึ้นมาให้เขาดู
ครับ
มีเทคนิคง่ายๆ ปกติคิดว่ามโนไปเองว่าตัวเองเป็นคนเรียบร้อยแล้วทาแต่ลิปสีอ่อนๆอะไรเงี้ยค่ะปกติเราจะเป็นคนอย่างนั้นนะคะ
อาครับ ครับ
แต่ว่าพอได้รับความรู้จากอาจารย์ที่มาสอนแต่งหน้าอะไรเงี้ยก็เริ่มเปลี่ยนสีทาลิปทุก
ครับ
เปลี่ยนสีปากทุกวันนะคะ
ครับ
จากเคยแต่ทาสีอ่อนๆก็ทาสีแดง ทาสีส้มอะไรเงี้ย
อืม ครับ
เดินเข้าไปหาผู้มุ่งหวังเนี่ยเขาก็จะ คือเห็นเราลุคใหม่ๆเนี่ยแค่เริ่มทักเราก็เปิดธุรกิจได้แล้ว
ครับ
ง่าย
เพราะฉะนั้นมันเหมือนเราได้ดูแลตัวเองด้วย
ๆค่ะ
ได้ใช้ผลิตภัณฑ์เองด้วยพกติดกระเป๋าของตัวเองอยู่แล้ว
ค่ะ
ดังนั้นเวลาใครเห็นผู้หญิงเขามักจะชอบดูว่าเวลาเราหยิบหรือควักออกมาเติม
ใช่ค่ะ
เราทาอะไรแต้มอะไรใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ
นี่ก็คือได้พูดง่ายๆสวยด้วยได้ตังค์ด้วยนั่นเอง
ใช่ค่ะ
นะครับเดี๋ยวในช่วงหน้าเรามาดูกันดีกว่านะครับว่ากลุ่มเป้าหมายที่เราจะไปพูดคุยด้วยเนี่ยเราจะไปเริ่มต้นหากลเม็ดเคล็ดลับในการเปิดประเด็นกับเขายังไงนะครับให้ฟังแล้วรู้สึกว่าสบายๆได้เพื่อนได้ข้อมูลแล้วก็ได้ใช้สินค้าด้วยเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันครับ
ค่ะ